ในวงการฟุตบอลชั้นนำทุกทีมนะครับพวกเขามักจะมีซูเปอร์สตาร์ที่โดดเด่นเป็นสง่าที่คนจดจำกันได้อยู่แล้วแต่ว่าการที่นักเตะสตาร์ดังเหล่านี้จะโดดเด่นได้สโมสรก็ต้องมีพวกที่พร้อมจะปิดทองหลังพระวิ่งเพื่อทีมหรือเรียกกันว่า unsung player ซึ่งเป็นคลาสใหม่ของเกมฟีฟ่าออนไลน์ที่เป็นนักเตะที่พวกคุณต้องมีหากว่าจะทำให้สภาพทีมโดยรวมของคุณนั้นแข็งแกร่งขึ้นซึ่งจะมีใครกันบ้างวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ เริ่มที่คนแรกอีวาน ราคิติชจากเซบียาณเวลานี้ราคิติชก็เป็นนักเตะเชิงรุกที่เก่งกาจอยู่แล้วตอนอยู่กับเซบียาและทีมชาติโครเอเชียแต่ว่าช่วงที่เขาประสบความสำเร็จมากสุดนั่นคือตอนอยู่กับบาร์เซโลนาที่เจ้าตัวอาจจะไม่ได้โดดเด่นในสายตาของแฟนบอลเพราะว่าบาร์ซ่าตอนนั้นมีอิเนสตามี Messi มีเนย์ม่าร์มีซัวเรสแต่ว่าจุดเด่นของราคิติชคือช่วยทีมได้ไม่มีหมดการเก็บบอลจังหวะ2ของเขาทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเล่นง่ายนอกจากการวิ่งไม่มีหมดแล้วนะครับผม skill เกมรุกของราคิติชนั้นก็ไม่ธรรมดาชายามิตรชัยเพราะว่าโตมาจากการเล่นเป็นกลางรุกมาก่อนซึ่งเขามักจะสอดเข้าไปยิงประตูได้หลายต่อหลายครั้งอย่างในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2015 นะครับเขาก็เป็นคนยิงเบิกร่องให้บาร์ซ่าออกนำยูเว่ก่อนจะจบลงด้วยการเป็นทริปเปิลแชมป์ในปีนั้นปัจจุบันราคิติชกลับมาค้าแข่งกับเซบีย่าและก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอย่างยอดเยี่ยมจนมีส่วนทำให้ทีมดังแห่งแคว้นอันดาลูเซียก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับ top 4 ของลีกในตอนนี้ซึ่งนักเตะแบบราคิติชหากว่าเจอในเกมฟีฟ่าออนไลน์ในแพ็คแล้วนะครับผมเก็บเอาไว้กับทีมเถอะบวกเองแม่งเลยเพราะว่านี่เป็นเหมือน buff ที่ทำให้ทีมของเราเก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ คนที่2เจนนาโร กัตตุโซแขวนสตั๊ดไปแล้วฉายาไอ้รถถังนั้นมันก็ชัดเจนอยู่เลยนะครับผมสำหรับกัตตุโซตำนานของเอซีมิลานและทีมชาติอิตาลีว่าพี่แกเป็นคนบู๊ดุดันขนาดไหนกัตตุโซเป็นกองกลางระดับโลกไม่ได้เป็นเรื่องของเทคนิคนำหน้าแต่ว่าเป็นเรื่องของความขยันใจสู้บู๊ดุดันต่างหากที่ทำให้เขากลายเป็นกองกลางในฝันที่โค้ชทุกคนอยากจะมีและก็เป็นฝันร้ายของพวกบรรดาตัวรุกของคู่แข่งที่เขาโดนไล่เตะแบบไม่ยั้งช่วง peak ๆของเขาคือตอนเล่นให้กับเอซีมิลานร่วมกับอังเดรีย ปิโลและกัตตุโซนะครับผมจะเป็นคนที่คอยวิ่งไปเอาบอลมาให้กับปีโลเพื่อไปสร้างสรรค์เกมต่อมันคือสูตรสำเร็จของมิลานในยุคนั้นที่แข็งแกร่งเกรียงไกวกวาดความสำเร็จมาได้แทบทุกรายการครั้งหนึ่งกัตตุโซเคยเป็นที่ต้องการของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่จะเอามาเล่นที่แมนยูโดยป๋านั้นชอบไอ้รถถังคนนี้มากเพราะเชื่อว่าหากได้มาก็จะทำให้ทีมนะครับแข็งแกร่งขึ้นเพราะการไปวิ่งไม่มีหมดของเขาจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้สบายมากและสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้ออกมาเช่นเดียวกับคลาส unsung player ถ้าหากว่าคุณมีกัตตุโซในทีมฟีฟ่าออนไลน์ของคุณล่ะครับอย่างไรก็ต้องเก็บไว้อย่าได้ขายต่อทีเดียวเชียวล่ะครับ คนที่3โคลดมาเกเลเล่ มาเกเลเล่เป็นนักเตะที่ทำให้ทุกคนนะครับเริ่มหันมาทำความรู้จักกับความสำคัญของนักเตะที่เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับจากการที่พอเขาโดนขายออกจากเรอัลมาดริดเพราะว่าทีมไม่เห็นค่า ราชันชุดขาวยุคกาลาติกอสในชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้แชมป์อะไรอีกเลย มาเกเลเล่นั้นเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเรอัลมาดริดยุคดังกล่าวอย่างแท้จริงกับการเล่นกองกลางตัวรับที่คอยตัดบอลวิ่งไล่บอลมาให้กับพวกบรรดานักเตะตาระดับโลกอย่างซีดานฟิโก้ลำเลียงบอลขึ้นไปต่อ มันอาจจะเหมือนว่าเขาไม่ได้โดดเด่นแต่ว่านี่คือกลจักรสำคัญที่ทำให้เรอัลมาดริดกวาดแชมป์มาครองแทบทุกรายการในปีนั้น และเมื่อเปเรสไล่มาเคเลเล่ออกไปจากทีมทีมก็เข้าสู่ยุคล่มสลายได้ทันทีครั้งหนึ่งเรอัลมาดริดอาจจะเคยผิดพลาดกันจริงกับการที่ต้องเสียมาเคเลเล่ออกไปจากทีม ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีโอกาสจะได้ตัวเขามาไว้ในทีมฟีฟ่าแล้วล่ะก็อย่าทำพลาดแบบเปเรสเหมือนที่มาดริดเลยนะครับ คนสุดท้ายปาร์คจีซองฉายาปาร์คสามปอดเป็นการแสดงความฟิตของดาวเตะแดนเกาหลีใต้คนนี้ได้เป็นอย่างดี ช่วงแรกนั้นโด่งดังในฐานะกองหน้าด้านข้าง แต่ว่าพอมาเล่นในอังกฤษกับแมนยูนะครับเขาโดนจับไปเล่นตรงกลางบ่อยครั้ง และก็ด้วยความที่วิ่งไม่มีหมดนี่แหละ มันเลยทำให้เขานะครับกลายเป็นนักเตะคนโปรดของป๋าเฟอร์กี้อยู่เป็นประจำเวลาที่ต้องเล่นเกมใหญ่ ซึ่งเกมที่ทำให้พี่พาร์คนะครับเป็นที่พูดถึงมากสุดน่าจะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2010 ที่แมนยูพบกับเอซีมิลาน โดยพี่ปาร์คนะครับได้รับการมอบหมายให้จับตายอังเดรียปิโลจอมทัพของมิลานโดยไม่ต้องสนเกมรุกอะไรทั้งนั้น ซึ่งผลสุดท้ายในเกมวันนั้นนะครับกลายเป็นว่าปีโลเล่นไม่ออกเพราะว่าเจอประกบติดแรงไม่มีหมดเหมือนมีแบตสำรองล้นเหลือ และก็ยังมีอีกหลายครั้งนะครับที่พาร์คเป็นตัวทีเด็ดในการจับตายคู่แข่งรวมไปถึงการสอดขึ้นมายิงประตู เรื่องระยะวิ่งต่อเกมพี่พาร์คไม่เป็นสองรองใครเราแค่ไม่เคยเห็นเขาแสดงอาการเหนื่อยล้าออกมาให้เห็น ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะแบบฉบับที่ใครๆก็อยากจะมีเอาไว้ในทีม ดังนั้นสำหรับคอฟีฟ่าออนไลน์การได้ปาร์คจีซองมาสู่ทีมนะครับก็เหมือนถูกหวยรางวัลใหญ่เพราะว่านอกจากความฟิตและพลังอันเหลือล้นแล้ว ได้ปาร์คจีซองมาทีนะครับเล่นได้หลากหลายตำแหน่งสอดขึ้นมาทำประตูได้หลายครั้งแน่นอนครับ และนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ